คลิปนี้จะพาท่านไปดูเบื้องหลังการสร้างเผ่า Metkayina นักรบที่อยู่คู่กับท้องทะเลแห่งแพนโดรา เหมือนกับที่แว่น Ophtus อยู่คู่ลูกตาของแอดนิกและทีมงาน Fans Faction นั่นคือ Ophtus Phantom แว่น laser cut ซีรีส์ท็อปของ Ophtus ตัดมาด้วยเครื่อง CNC ที่ใช้ระบบ G-Code Programming ซึ่งเป็นระบบเดียวกับที่ใช้ทำชิ้นส่วนรถซุปเปอร์คาร์โว้วใส่แล้ววิ่งได้เร็วเท่ารถซุปเปอร์คาร์ก็เชี่ยแล้วล่ะครับ เอาจริงๆคือใส่แล้วไม่คันหูครับ เพราะวัสดุไม่ทำปฏิกิริยากับเหงื่อ แถมยังป้องกันแสงสีฟ้าได้ชะงัด และตัดแว่นตามค่าสายตาได้ แค่ไปจองคิวตัดแว่นได้ที่เพจ Ophtus สั่งซื้อวันนี้รับทันทีภาพแมวอ้วนนอนอืด2ภาพที่ท้ายคลิปนี้ และอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด Fans Faction ลดทันที 100 บาทด้วยนะครับ ในปี 2009 ในโรงภาพยนตร์ที่มืดสนิททั่วโลก เจมส์ คาเมรอน ได้พาผู้ชมเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคตปี 2154 สู่โลกไซไฟเรืองแสงของดาวแพนโดรา ในผลงานการกำกับเรื่องที่ 7 ที่สร้างโดยใช้เทคนิค Visual Effects 3 มิติที่ถือว่าล้ำหน้าที่สุดสำหรับสมัยนั้น จริงๆก็ล้ำสำหรับทุกสมัยแหละครับ สมัยนี้ด้วย หลังจากที่เขาใช้เวลากว่า 15 ปีในการออกแบบดวงจันทร์ที่โคจรรอบดาวโพลิฟิมัสในระบบอัลฟาเซนทูรีและพัฒนาเทคโนโลยีในการถ่ายทำ ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การกำกับของคาเมรอน และโปรดิวเซอร์คู่หูอย่างจอห์นลันโด บวกด้วยช่างเทคนิคอีกนับไม่ถ้วนครับ ตอนนั้นเนี่ยภาพยนตร์อวตารภาคแรกกวาดรายได้ถล่มทลายกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินได้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึงตอนนี้เนี่ยก็ได้ไปแล้ว 2,900 กว่าล้านดอลลาร์ครับ เป็นสถิติที่ยังไม่มีหนังเรื่องไหนครับที่ทำลายได้ เมื่อทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำขนาดนี้หมายถึงเมื่อได้รับเสียงตอบรับที่ดีขนาดนี้เนี่ยคาเมรอนจึงอยากบอกเล่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวนาวีเผ่าอื่นๆ นอกเหนือจากเผ่าโอมาติคยาในป่าฝน โดยในภาค 2 นี้เนี่ยก็จะพาเราไปสำรวจมหาสมุทรสีครามสวยของแพนโดรา และในระหว่างที่คนดูอย่างเราๆเนี่ยนั่งรอกันเหงือกแห้งเป็น 10 ปี จนบางคนก็เลิกรอไปแล้วครับ ทีมงานของ Lightstorm Entertainment ก็เขียนสคริปต์ของภาคต่อแฟรนไชส์อวตารจนเสร็จสมบูรณ์ไป 2 ภาค พร้อมกับบรรดาศิลปิน นักวาดและช่างฝีมือจากบริษัท Legacy Effect และ Weta Workshop ที่เปลี่ยนสคริปต์และข้อมูลไอเดียจากกระดาษโน้ตเป็นพันๆหน้าของผู้กำกับ ให้กลายเป็นภาพ concept art สุดตระการตา เพื่อนำไปสร้างโลกใบใหม่ จริงๆก็คือโลกใบเดิมนะครับ แต่คนละมุมโลก Concept art พวกนี้เนี่ยเขาเอาไปลงในหนังสือ The Art of Avatar The Way of Water ซึ่งนอกจากจะมีภาพสวยๆเป็นร้อยๆภาพแล้วเนี่ยยังมีข้อมูลเจาะลึกจากบทสัมภาษณ์ทีมงาน เกี่ยวกับเบื้องหลังการสร้างหนังภาคต่อ คลิปนี้และคลิปถัดๆไปของแอร์เนี่ยก็อิงข้อมูลมาจากหนังสือเล่มนี้แหละครับ รวมถึงข้อมูลจากหนังสือ Avatar The Way of Water The Visual Dictionary ซึ่งรวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละคร สิ่งมีชีวิต สถานที่ พาหนะ และอาวุธของฝั่ง RDA และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ความเป็นมาและวัฒนธรรมของชาวเผ่านาวีแห่งมหาสมุทร ชาว Metkayina หลังเรื่องราวในภาคหนึ่งจบลงเนี่ย ชาวนาวีก็อยู่กันอย่างสงบสุขมาได้ถึง 14 ปี แต่แล้ว RDA ก็กลับมาที่แพนโดราครับ อย่างยิ่งใหญ่บรรลัยไววอดเลยทีเดียว ดูสิครับแค่ยานลงจอดเนี่ยป่าก็ราบไปหลายกิโลแล้วครับ จากนั้นพวกนี้ก็พุ่งเป้าตามล่าเจคเซอรี่ เขาจึงต้องพาครอบครัวและเนติริลี้ภัยจากเผ่าโอมาติคยาไปยังสถานที่ที่พวก RDA จะหาพวกเขาไม่พบ นั่นก็คือวงแหวนปะการังที่อยู่ห่างจากต้นโฮมทรีในป่าฝนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ราว 483 กิโลเมตร จะเดินทางไปก็ต้องใช้เวลาขี่อีกรานถึง 8 ชั่วโมงครับ ไม่รวมเวลาให้อีกรานพักอีก 3 รอบ รอบละ 1 ชั่วโมง เรียกได้ว่าอยู่ไกลสุดขอบโลกเลยครับ ชาว Metkayina เป็นชาวนาวีที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งและแนวปะการัง เขาก็เลยเรียกตัวเองว่าชาวปะการัง ในขณะที่ชาวโอมาติคยาเนี่ยถูกเรียกว่าชาวป่าครับ ชาวต้นไม้ พวกนี้สร้างบ้านอยู่บนลากูนที่รายล้อมไปด้วยป่าชายเลนขนาดมหึมา Production Designer อย่างดีแลนโคให้สัมภาษณ์ว่าตัวเจมส์คาเมรอนเนี่ยมองว่าอวตารเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง อย่างในภาคแรกเนี่ยเขาก็ต้องการจะสะท้อนถึงสายสัมพันธ์ระหว่างคนพื้นเมืองกับธรรมชาติ และก็อันตรายของการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติจนไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมา ส่วนในภาคนี้เนี่ยลุงเจมส์แกกับจอห์นลันโดเขาจงใจเลือกมหาสมุทรมาสื่อถึงความจำเป็นของการอนุรักษ์ธรรมชาติทางทะเล ส่วนหนึ่งก็เพราะตลอดชีวิตของคาเมรอนเนี่ยเขาเป็นคนรักทะเลครับ รักสัตว์ทะเล และก็ชอบดำน้ำลึกเป็นชีวิตจิตใจ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าอวตารภาคแรกเป็นโพคาฮอนทัส ภาคนี้ก็คือเป็นฟรีวิลลี่บวกกับโมอาน่าล่ะครับ และเพื่อให้มัน work ในฐานะกระจกสะท้อนความเป็นจริง สิ่งที่คนดูได้เห็นในหนังเนี่ยจะต้องดูไม่เอเลี่ยนหรือแปลกหลุดโลกมากจนเกินไป ดูแล้วมันไม่ get ว่าคืออะไร ทางทีมงานจึงใช้ดีไซน์และองค์ประกอบของระบบนิเวศทางทะเลในโลกจริง จากพวกสารคดีและก็รูปถ่ายงานวิจัย มาเป็นแบบในการสร้างโลกใต้น้ำที่ลุงเจมส์เขาตั้งโจทย์ไว้ว่าต้องเป็นสรวงสวรรค์เขตร้อนที่ใครเห็นก็อยากจะเข้าไปสัมผัสครับ อารมณ์ประมาณมาลดีฟหรือไม่ก็หาดทรายสวยๆในบ้านเรานั่นแหละ ทางทีมงานก็เลยออกแบบมาแบบแปลกแหวกแนวไปเลยครับ เหมือนประชด แต่นั้นก็ลดความแปลกลงมาให้คนดูพอรู้สึกคุ้นเคยอยู่บ้าง ตัวอย่างหนึ่งของแรงบันดาลใจที่ทีมงานใช้ก็คือแนวปะการังกอโกเนียนครับที่ส่วนใหญ่จะพบในทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก ปะการังนี้นะมีหน้าตาเหมือนพุ่มไม้ใต้น้ำครับที่สูงไม่เกิน 45 เซนติเมตร แต่ทีมออกแบบก็เอามาขยายใหญ่ขึ้นเป็น 10 เท่าให้เหมือนกับสิ่งอื่นๆในดาวแพนโดรา แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติเรื่องแสงเข้าไป อีกอย่างก็คือกำแพงทะเลหรือ seawall ที่รายล้อมลากูนที่พวก Metkayina อยู่ เพื่อป้องกันคลื่นลมและภัยอันตรายอื่นๆจากมหาสมุทร เจ้ากำแพงนี้เนี่ยอาจดูเหมือนรากต้นไม้ยักษ์นะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแนวปะการังเหนือน้ำซึ่งในโลกจริงๆเราปะการังไม่สามารถเติบโตเหนือน้ำได้นะ แต่อันนี้เติบโตได้ครับ ปะการังเหนือน้ำนี้มีความยาวประมาณ 48 กิโลเมตร และสูงได้ถึง 30 เมตร พร้อมช่องเปิดเป็นจำนวนมาก เป็นทางผ่านให้กระแสน้ำไหลเข้าออกได้ บางครั้งพวกโทคูนในคลิปที่แล้วเนี่ยก็มาเยี่ยมเยียนพี่น้องเผ่า Metkayina ด้วยการเดินทางผ่านช่องพวกนี้มาแหละครับ แต่งานออกแบบที่หนักหนาที่สุดเห็นจะเป็นหมู่บ้านริมทะเลนี่แหละครับ ชาว Metkayina สร้างชุมชนอยู่เหนือน้ำในกระโจมที่เรียกว่ามารุอิ ซึ่งเชื่อมต่อกันอยู่ใต้ร่มเงาของป่าโกงกางขนาดยักษ์ มารุอิแต่ละหลังเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัว บางหลังใหญ่หน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นพื้นที่ส่วนรวมที่คนทั้งหมู่บ้านจะมารวมตัวกัน เพื่อแชร์อาหารเย็นและทำกิจกรรมอื่นๆ ตัวกระโจมเนี่ยเจมส์คาเมรอนเขาต้องการให้มีลักษณะแบบออร์แกนิกครับ ดูแล้วยืดหยุ่นเหมือนกับรังนกนางแอ่น หรือไม่ก็ตะกร้าสาน ตะกร้าสานที่ยืดหยุ่นไหมนะ ทีมช่างทำ prop เนี่ยเขาก็เลยทำการทดลองกับวัสดุหลายอย่าง ทั้งเส้นใยเส้นลวดถุงน่อง กว่าจะได้แบบออกมาถูกใจลุงเจมเนี่ย เชื่อไหมครับว่าต้องใช้เวลากัน 3-5 ปีเลยทีเดียว จนได้ออกมาเป็นสถาปัตยกรรมที่ล้ำหน้ากว่าชาวนาวีเผ่าโอมาติคยา ในเรื่องเนี่ยกระโจมนี้ถูกสร้างจากผ้าลินินที่ทอจนแน่นคล้ายกับหวาย โครงสร้างของมันได้รับการออกแบบมาให้แข็งแกร่งพอที่จะต้านทานพายุได้ แต่ก็เบาพอที่จะไม่ทำอันตรายต่อรากของต้นโกงกางขนาดยักษ์ที่มันเกาะอยู่ หมู่บ้านของชาว Metkayina เนี่ยบางแห่งอยู่มานานนับพันปีแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้มีหมู่บ้านเดียวนะครับ มีหลายหมู่บ้านเลย แต่หมู่บ้านที่ครอบครัวของเจคซัลลี่ไปอยู่เนี่ย เป็นหมู่บ้านหลักครับ มีชื่อว่าวารู ภายในมารุยแต่ละหลังยังมีเครื่องประดับห้อยผนังที่หน้าตาเหมือนกับตาข่ายดักฝันของชาวพื้นเมืองอเมริกัน แต่จริงๆแล้วเป็นเครื่องบูชาจิตวิญญาณของบรรพบุรุษและบรรดาสัตว์ทะเล แล้วก็มีเปลยวนครับที่ถักจากเส้นใยธรรมชาติ ชาว Metkayina จะนอนในเปลนี้เหมือนกับชาวโอมาติคยา ซึ่งดูเผินๆเจ้าเปลนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนโล่งๆนะครับไม่ได้ช่วยป้องกันสภาพอากาศเท่าไหร่ แต่ด้วย skill การสานระดับเทพ ชาว Metkayina ก็สามารถสร้างตาข่ายที่ทั้งนิ่มและอุ่นสบายในทุกฤดูกาลของปี ของอีกอย่างที่มีความสำคัญมากก็คือ ถุงใส่อุปกรณ์หาปลาครับที่เอาไว้ใส่เหยื่อทุ่นแล้วก็ของอื่นๆที่ใช้ในการหาปลา โดยชาวเผ่านี้เนี่ยเก่งเรื่องการทำอาหารจากปลามาก และตั้งแต่การย่างไปจนถึงการรมควัน โดยใช้สมุนไพรที่อยู่รอบเกาะ หรือได้มาจากการแลกเปลี่ยนกับเผ่าอื่นๆ นอกจากบ้านเรือนและสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ยแม้แต่สภาพร่างกายของชาว Metkayina ก็แปลกกว่าชาวนาวีที่เราเคยเห็นกันครับ เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ย่อยเลยก็ว่าได้ เจมส์คาเมรอนเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าเขาพยายามจะออกแบบรายละเอียดทางสรีรวิทยาของชาวปะการัง ให้ล้ำหน้ากว่าตอนที่ออกแบบชาวโอมาติคยา เนื่องจากชาว Metkayina อาศัยอยู่ตามแนวปะการังมาเป็นเวลานาน สีผิวก็เลยกลายเป็นสีเขียวแกมฟ้าเหมือนกับสีของน้ำทะเล ส่วนร่างกายก็ต้องปรับสภาพให้เข้ากับการดำน้ำและการว่ายน้ำ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ทีมงานเนี่ยคิดกันมาหลายตลบครับในขั้นตอนการออกแบบ โดยมีการออกแบบโครงสร้างร่างกายของพวกเขาให้ใหญ่ โดยเฉพาะที่ช่วงอก แล้วก็ลำแขน รวมถึงลำขาที่ใหญ่ล่ำสันกว่า และเซ็กซี่กว่าครับจากการว่ายน้ำ ดวงตาของพวกเขามีเยื่อบางๆไว้ทำหน้าที่เหมือนกับเปลือกตาที่ 3 คอยกันน้ำเวลาดำน้ำเหมือนกับตาของจระเข้ ทีมงานเขาคิดกันไปจนถึงเรื่องที่ว่าพวกนี้เนี่ยมี mechanic ในการว่ายน้ำยังไง จะให้มีเท้าใหญ่ๆเป็นพังผืดเหมือนกับสัตว์ประหลาดใน The Creature from the Black Lagoon หรืออสูรน้ำในจักรวาลเลิฟคราฟดี แต่ถ้าเกิดออกมาแบบนั้นเนี่ยมันคงจะดูเหวอเกินเนื้อเรื่องไปหน่อยครับ แถมเขายังคิดกันว่าเท้าที่มีพังผืดเนี่ยไม่น่าจะใช้เดินได้อย่างคล่องตัวเวลาที่ต้องใช้ชีวิตบนบก สุดท้ายเขาก็เลยไปจบที่การให้น่องและก็ท่อนแขนของชาว Metkayina เนี่ยมีอวัยวะลักษณะเหมือนใบพายงอกออกมา หรือที่เรียกกันว่า stake ครับ ซึ่งน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากแผ่น stake ที่เขาติดไว้ที่ด้านข้างของลำเครื่องบิน เพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ผ่านอากาศ ตัวช่วยในการว่ายน้ำอีกอย่างก็คือหางที่เป็นใบพายครับ ซึ่งแตกต่างจากหางของชาวนาวีที่มีปลายเรียวยาว แล้วก็มีขนตรงปลาย หัวหน้าทีมออกแบบตัวละครอย่างโจเซฟเพปเป็นคนคิด mechanic ในการว่ายน้ำของชาว Metkayina ที่จะใช้หางโบกดันตัวไปข้างหน้าเวลาอยู่ใต้น้ำเหมือนกับจระเข้อีกแล้วครับ และเวลาถ่ายทำเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาลงไปทำ mocap กันใต้น้ำจริงๆนะครับ เวลาถ่ายทำเนี่ยทีมงานก็จะเอาเครื่องเจ็ตใต้น้ำให้นักแสดงพกติดตัวพร้อมสวิตช์ในมือ พอกดสวิตช์เนี่ยตัวเขาก็จะพุ่งไปด้านหน้า ในระหว่างนั้นก็ต้องเตะขาแล้วก็ส่ายเอวเหมือนกับว่าตัวเองมีหางครับ และลักษณะอย่างสุดท้ายที่เขาออกแบบกันก็คือระบบการหายใจใต้น้ำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาว Metkayina หายใจใต้น้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเหงือกเหมือนกับปลา มีแต่ปอด ก็เลยต้องกลั้นหายใจเวลาอยู่ใต้น้ำเหมือนกับพวกแมวน้ำ และต้องฝึกเทคนิคเฉพาะในการกลั้นใจ ที่ทำให้พวกเขาสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานกว่าชาวนาวีทั่วไปหลายเท่า เช่นเดียวกับบรรดานักแสดงครับที่ต้องฝึกกลั้นใจกันจริงๆ ฝึกกันแบบเอาเป็นเอาตายเลย เพื่อเอาไว้ใช้ตอนเข้าฉาก โดยเฉพาะเจเคทวินสเลตเนี่ยที่รับบทเป็นโรนัลด์ซาฮิกแห่ง Metkayina นางสามารถกลั้นใจได้ถึง 7 นาที 14 วินาทีเลยครับ คือ Holy shit แอดไม่เคยรู้มาก่อนว่ามนุษย์เราสามารถกลั้นใจได้นานขนาดนี้ งานนี้เนี่ยทำลายสถิติที่ทอมครูซเคยทำไว้ได้ 6 นาทีครึ่ง ตอนถ่ายหนังเรื่อง Mission Impossible ภาค 6 Rogue Nation เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก็เป็นอีกส่วนประกอบสำคัญของวัฒนธรรมของ Metkayina ปกติเนี่ยชาวนาวีทุกเผ่าเขาจะมีดีไซน์พื้นฐานของข้าวของเครื่องใช้และก็สถาปัตยกรรมที่คล้ายๆกันครับ โดยเน้นไปที่ความประณีต ความสมมาตร และก็ความโค้งมน คือเราจะไม่ค่อยเห็นมุมแหลมๆในสถาปัตยกรรมของพวกนี้นะครับ แต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปตามประวัติศาสตร์และก็สถานที่อยู่อาศัยของแต่ละเผ่า โดยชาว Metkayina เนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องการทำเครื่องจักสานและชอบประดับตกแต่งงานฝีมือของตัวเองมากกว่าชาวโอมาติคยา เสื้อผ้าหน้าผมของพวกนี้ก็เลยดูอลังการกว่าชาวนาวีในภาคแรกเยอะครับ และเพื่อให้ทุกอย่างมันดูเลิศสมกับใน lore เจมส์คาเมรอนและจอห์นลันโดจึงพาตัวนักออกแบบ costume เจ้าของรางวัลออสการ์อย่างเดโบราลินสกอตที่เคยร่วมงานกับแคเมรอนมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าหาวครับสมัยหนังเรื่องไททานิกรวมถึงอวตารภาคแรกด้วย เดโบราสกอตเนี่ยนำทีมนักออกแบบ costume ทำงานตามคำบรรยายของคาเมรอน ที่ไม่อยากจะให้ชาว Metkayina แต่งตัวเหมือนกับเอเลี่ยนทะเลจากหนังไซไฟเรื่องอื่น แต่อยากให้ใช้แรงบันดาลใจจากชนพื้นเมืองในโลกของเรา ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับทะเล อย่างชาวเมารีและก็ชาวโพลินีเชียนเผ่าอื่นๆในมหาสมุทรแปซิฟิก และก็เช่นเดียวกับชาวโพลินีเชียน ชาว Metkayina ก็มักใช้สิ่งของต่างๆ ที่พบรอบๆที่อยู่อาศัย มาใช้ประดับตกแต่งร่างกาย อย่างพวกเปลือกหอย ไม้ ต้นพืช และก็หินที่มีรูปร่างแตกต่างกัน พวกนี้ยังชอบใช้สีตกแต่งร่างกายและข้าวของเครื่องใช้ และเรื่องที่เจ๋งที่สุดเกี่ยวกับ prop พวกนี้นะครับก็คือ ทางทีมงานเนี่ยเขาไม่ได้แค่ออกแบบของและก็เสื้อผ้าในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอาไปทำเป็น CG นะครับเพราะมีรายละเอียดหลายอย่างที่ digital artist เนี่ยไม่สามารถทำได้ ช่างฝีมือหลายสิบคนจาก Weta Workshop ก็เลยต้องสร้างทั้ง prop ทั้งชุด และก็เครื่องประดับข้าวของเครื่องใช้ทุกชิ้น ขึ้นมาจริงๆครับ โดยใช้เทคนิคงาน craft แบบดั้งเดิม ผสมกับขั้นตอนการผลิตแบบไฮเทค จากนั้นพอได้ของจริงที่จับต้องได้มาแล้วเนี่ย เขาถึงจะส่งต่อให้กับทีมของ Weta FX เอาไปแปลงเป็นงาน CG ในโลกดิจิตอลอีกทีครับ โอ้โห ขั้นตอนมันแค่ฟังก็เหนื่อยแทนแล้วล่ะครับ นอกจากข้าวของเป็นชิ้นๆแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญต่ออัตลักษณ์ของชาว Metkayina ก็คือรอยสักครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของพวกเขา รอยสักเนี่ย ชาว Metkayina เขาถือว่าเป็นของขวัญจากเอวา และก็ของขวัญจากเผ่าของตน โดยน้ำหมึกที่ใช้สักเนี่ยได้มาจากสัตว์ชนิดพิเศษ ซึ่งในซอสเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นสัตว์ประเภทไหนกันแน่ แต่เด็กรุ่นใหม่ที่จะสักได้เนี่ยจะต้องผ่านพิธีบรรลุนิติภาวะ เพื่อกลายเป็นนักรบเต็มตัวซะก่อน นอกจากนี้รอยสักแต่ละตำแหน่งของร่างกายเนี่ยยังมีความหมายพิเศษของตัวเอง ชาว Metkayina ที่เป็นพรานทะเลและนักรบ จะมีรอยสักที่แขนเยอะมากเป็นพิเศษ ยิ่งคนที่เป็นโอโลเอกทานหรือหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะมีรอยสักทั้งที่ใบหน้าที่ลำตัวที่แขนและก็ที่หลัง เรียกได้ว่าทั้งตัวครับรอยสัก แถมลวดลายยังละเอียดซับซ้อนที่สุดในบรรดาสมาชิกเผ่าที่เป็นผู้ชายทุกคน คุณเดบราสกอตเนี่ยยังออกแบบให้หัวหน้าเผ่าอย่างโทโนวาริ ประดับเครื่องรางที่ทำจากฟันหรือกรงเล็บ เพื่อเป็นเครื่องบ่งบอกอำนาจและฐานะ เครื่องรางนี้เนี่ยมีที่มาจากความชอบเครื่องรางเป็นการส่วนตัวของเจมส์คาเมรอนครับ โดยของโทโนวาริเนี่ยทำมาจากฟันของสัตว์ทะเลนักล่าขนาดใหญ่ ซึ่งเปรียบได้กับฉลามขาวของแพนโดรา แต่เพื่อไม่ให้มันดู hardcore เกินไปเดโบราสกอตก็เลยใช้เปลือกหอยสีเหมือนน้ำทะเลมาเป็นส่วนประกอบด้วย เพื่อสื่อถึงความรักสงบ แต่ถ้าต้องรบก็รบไม่ขลาดครับของชาว Metkayina ซึ่งใช้อาวุธหลักเป็นหอก เพราะธนูนี่อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ครับเวลาอยู่ในน้ำ แถมหอกยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการหากิน โดยใช้ในการหาปลาครับ หอกแต่ละเล่มจะได้รับการตกแต่งตามสถานะในเผ่าและนิสัยใจคอของผู้ใช้ มีตั้งแต่หอกแบบ standard ครับแบบเรียบง่ายที่ออกแบบมาให้พุ่งผ่านผิวน้ำได้อย่างสบาย ไปจนถึงหอกไฮโซของคนที่เป็นโอโลเอกทานและก็ซาฮิก ซึ่งมีการแกะสลักที่ซับซ้อน หัวหอกนี้เป็นคริสตัลหรูหราหมาเห่ามากครับ เผ่า Metkayina มักจะมีความสัมพันธ์อันดีกับเผ่าอื่นๆและมักจะเสนอแหล่งพักพิงให้กับนักเดินทางที่เหนื่อยล้ามา หรือไม่ก็หนีภัยมา แต่พวกเขาก็ต่างจากพี่น้องร่วมจิตวิญญาณอย่างพวกโทคูนที่ยอมตายมากกว่าจะสู้ครับ ชาว Metkayina ได้ชื่อว่าเป็นนักรบที่ดุดัน แต่ที่ผ่านมาเนื่องจากอยู่ไกลปืนเที่ยงไปหน่อย ในสงครามกับคนจากฟ้าในภาคแรกเนี่ย พวกเขาก็เลยไม่ได้ไปร่วมรบด้วยครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าเกิดบ้านหรือว่าพี่น้องมีภัยเนี่ย พวกนี้ยอมตายไม่ยอมถอยแน่นอน ในคลิปถัดไปเนี่ยแอนนิกจะพาท่านไปทำความรู้จักกับสัตว์ที่ชาว Metkayina ใช้ในการต่อสู้ รวมถึงบรรดาสัตว์ทะเลที่มีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับพวกเขา อย่างเจ้าอีลู และก็สิ่งมีชีวิตใต้น้ำชนิดอื่นๆ ที่ทำให้ท้องทะเลแห่งแพนโดรา เป็นสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และอันตรายถึงตายสำหรับใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้าไปโดยไม่ระวังตัว ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าใครอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแรงสนับสนุนช่อง Fans Faction ท่านก็สามารถไปสนับสนุนได้ที่ Patreon หรือที่สะดวกกว่าก็คือกด Super Thanks เลี้ยงกาแฟทีมงานได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ